สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ ตอนนี้ 16:53 นาทีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับ เป็นรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ ทำเวลาดีมากเลยนะครับ ล่าช้าแค่ประมาณ 10 นาทีนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็มีผู้โดยสารรอขึ้นกับ รถด่วนพิเศษที่ 31 เยอะพอสมควรนะครับ นะครับ ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็มาถึงแล้วนะครับ จริงๆปกตินะครับจะมาถึง ราชบุรีนี่5 โมงกว่าทุกวันนะครับ มีวันนี้ครับที่มาไวนะครับ นะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็มาถึงแล้วนะครับ จริงๆปกตินะครับจะมาถึง ราชบุรีนี่5 โมงกว่าทุกวันนะครับ มีวันนี้ครับที่มาไวนะครับ วันนี้ผู้โดยสารน่าจะเยอะนะครับ เพราะว่าตรงกับวันศุกร์นะครับ QSY นะครับ5209ครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านหลังลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จะเข้าขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
โอ้ยังไม่เรียบร้อยเลยครับ ครับได้เวลาครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่ 31 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
วันนี้ตู้ดูรู้สึกจะเริ่มว่างๆเหมือนกันนะครับ ก็อย่างว่าครับเพิ่งผ่านเทศกาลปีใหม่มานะครับ ยาวจริงๆครับทักษิณารัตน์ครับ
สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรี ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 254 นะครับโปรดจะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ครับ
เอาครับ 17:15 น.นะครับตอนนี้ขบวนธรรมดาที่254เคลื่อนขบวนมาถึงที่ราชบุรีนะครับ ก็ล่าช้าเยอะ พอสมควรเลยนะครับ ออกจากบ้านครูบัวมา93นาทีนะครับโอ้โห ก็ไม่ทราบนะครับว่าวันนี้ล่าช้าเพราะเหตุใดนะครับ มาแล้วครับหัวรถจาก GEA นะครับ สงสัยจะเป็น4555เมื่อวันก่อนหรือเปล่าครับ ใช่เลยนะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่254รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนปลายทางสถานีธนบุรีครับ
555 นะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่254เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ไปอยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
อ้าว <laughs> ครับไปต่อครับ4555นะครับ แต่คลิปนี้น่าจะได้กันอีกสัก2ขบวนนะครับ262กับ37และขบวน45นะครับ ก็จริงๆตอนนี้262ก็ตามหลัง254มาติดๆเหมือนกันนะครับ ครับมาชมกันต่อนะครับรถด่วนพิเศษทักษิณที่37และขบวน45นะครับ แหมวันนี้ก็ มาถึงราชบุรีไวเหมือนกันนะครับ 17:44 น.นะครับ ช้า10 นาทีเองนะครับโอ้โหมาไวมากครับวันนี้ แหมวันนี้รถ ลงใต้นี่มาไวนะครับผิดกับรถที่ ขึ้นไปกรุงเทพนะ254กับ262นี่ช้าหมดเลยนะครับ5205นะครับสองขบวนครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลก
โอ้ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ
และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่45รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีบาดังเบซาครับ
ชั้น3ยังไม่เต็มนะครับ วันนี้น่าจะไม่ค่อยเต็มนะ ครับออกเลยนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และ45เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับ
เดี๋ยวคลิปนี้เราชมขบวนธรรมดาที่262นะครับปิดท้าย เป็นขบวนสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวน่าจะรีบกันที่บ้านคูบัวนะครับ37กับ262นะครับ พอขบวนรถผ่านไปก็สว่างเลยนะครับ ครับมาปิดท้ายคลิปนี้นะครับด้วยขบวนรถธรรมดาที่262นะครับ หัวหินกรุงเทพนะครับ ประมาณถึง 18:04 น.นะครับ ช้าเยอะเหมือนกันนะครับ47 นาทีนะครับ ก็ช้าทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับมาช่วงเช้านี้ ขบวน261ก็ล่าช้า1ชั่วโมงนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพครับ
ก็เดี๋ยวออกจาก ราชบุรีไปนะครับจะไปหลีกกับ
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
ขบวน 169นะครับที่บ้านกล้วยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ